สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ กล้องกับคนมันไม่อาจจะมองไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าขัดหูขัดตาเลย เพราะว่า ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กล้องมันอยู่ตรงนี้ แต่ตัวคนมันมองหน้าจอไง ก็ถ้าขัดใจก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอโทษด้วย โอเคถามว่าคลิปนี้มาทำอะไรก็ คลิปนี้คือจะมาเปลี่ยนสีหน้ากากอีกา ก็คือเป็นจากสีดำเนี่ยจะเป็นสีขาว จริงๆสีดำมันก็เท่อยู่แล้ว แต่ว่าอย่าเปลี่ยนเป็นสีขาวเพราะว่าถ้าตอนเราใส่อะมันจะเขาเรียกว่ายังไงนะมืด แล้วก็มองไม่ออกว่าตรงไหนหน้ากากตรงไหนคนนะไม่ใช่ตรงไหนหน้ากากตรงไหนเสื้ออะนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมวกก็คือเป็นหมวกเหมือนแนวโจรสลัดอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเนี่ยวิธีทำมันทำยังไง ซึ่งก็คือหาได้ตามทั่วไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเริ่มจากเอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวก่อนนึงเดี๋ยวถ้าจากหน้ากากก็น่าจะยากก็เดี๋ยวเริ่มจากหมวกก่อนเลยถ้าอย่างนั้นแป๊บนึงนะก็เนี่ยหมวกอย่างนี้เอาอันนี้เก็บไว้ก็คือหมวกอย่างนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเนี่ยคือทุกคนว่าหมวกมันคุ้นๆนะนี่ก็ไม่คุ้นหรอก <laughs> โอเคเดี๋ยวหาตัวอย่างหมวกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะโอเคก็คือหมวกที่เราเอามาเนี่ยมันจะเป็นหมวกอย่างนี้ ก็คือมันจะหาซื้อได้ตามพวกตลาดทั่วๆไปเลยก็คือแบบเจออยู่ทุกที่อ่ะอย่างนี้ดีกว่าหมวกแบบเนี้ยเจอง่ายง่ายง่ายมาก แต่ว่าจะถามว่าเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นหมวกโจรสลัดหมวกเท่ๆโอเคก็อันนี้บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะอธิบายแต่ละแบบกันแล้วกันซึ่งมันก็เหมือน DIY ภายใน5นาทีอะครับก็คือเริ่มจากเอาหมวกแบบนี้มาก่อนเราจะตัดสายออกข้างๆเราจะตัดสายนี้ออกก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันก็เกะกะนะแต่ว่าใครอยากเก็บไว้ก็เก็บไว้ก่อนนะเริ่มจากพยายามดันอันเนี้ยหมวกเนี้ยขึ้นแบบนี้ให้มันได้รูปทรงแบบนี้ให้มันได้ทรงแบบนี้ก่อนอย่างนี้และหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเอาตรงที่เป็นด้านหน้าอย่างเงี้ยก็คือสัญลักษณ์หรือว่าเขาตกแต่งมานะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสัญลักษณ์ของข้างหน้าให้เราเนี่ยอย่างนี้บีบอย่างนี้เข้ามานี่แค่นี้ก็คือได้ละส่วนแต่ว่าเราไม่แนะนำว่าให้บีบจนถึงสุดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยให้แนะนำเรานี่ตรงประมาณนี้พอ นี่ ให้บีบตรงถึงประมาณนี้ เราก็จะได้แบบนี้มาแล้ว ส่วนเราจะเอาไปตกแต่งแบบไหนก็น่าจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็แล้วอันนี้ก็จะเป็นความชื่นชอบแต่ละคนนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยว่าจะตกแต่งยังไง แต่ว่าอันนี้ก็คือเรายกตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้คือแป๊บเดียวก็ได้แล้วหมวกโจรสลัด แต่ว่าส่วนใหญ่อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าจะขึ้นอยู่กับ หนึ่งเลยจะขึ้นอยู่กับหมวกด้วย ที่เราซื้อมาว่ามันเป็นแบบไหนแข็งแรงไหมใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะขึ้นอยู่กับพวกนี้ อย่างที่สองแล้วก็อันต่อไปนะก็คืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็น่าจะมีหนึ่งเลยก็คือ หนึ่งนะ ด้าย ไอ้ด้ายเอาไว้เย็บผ้านั่นแหละครับ ด้าย แล้วก็เข็ม เข็มแบบไหนก็ได้ แต่ว่าเป็นเข็มปักผ้าครับผม เอามาปัก นี่เอามายึดไว้ตรง ข้างหน้าตรงนี้เอาไว้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นี่ถ้าทำเสร็จแล้วนี่คือมันจะเห็นไม่ชัดหน่อย แต่ว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะยึดเอาไว้อย่างนี้ครับผมนี่มีรูปร่างยิ้มด้วย น่ารัก เนี่ยครับ ส่วนอันนี้เราตรงขอบอันนี้มันจะเห็นยากนะเพราะมันมืด ก็คือเราแต่งอันนี้เป็นแบบพวกเอาลูกไม้มาขอบลูกไม้มาแต่ง อย่างนี้ ก็คือว่า อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคลว่าชอบแบบไหนยังไง เนี่ยถ้าใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหมวกที่ใหญ่ หรือว่า เป็นหมวก เล็กๆอย่างนี้ นะครับผม แบบนี้ ถ้าแบบชอบแบบไหนอะนะ โอเค ส่วนหมวกอันนี้โจรสลัดก็จบไปแล้ว ก็เดี๋ยวมา พูดถึงหน้ากากก่อนกันแล้วกันแป๊บนึงนะเอาขนนกส่วนเดี๋ยวแป๊บนึงขออวดก่อน ส่วนขนนกอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นซื้อมาเกือบประมาณ 45 เซนตกไปก็ 50 เซน ตอนแรกนึกว่าขายเป็นเซตที่ไหนได้ ขาย เป็นอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแค่อันเดียว แล้วคือแพงมากด้วยนะ ประมาณเกือบ 50-60 กว่าบาท ไม่ก็หลักร้อยไปเลยตอนนั้นน่ะ แต่เอาจริงๆก็คุ้มอยู่ เพราะว่า มันใหญ่สะใจดี ก็คือเราจะเอาขนนกเนี่ยมาติดปิดไว้ข้างหน้าก็ประมาณนี้ก่อน อันนี้แค่วางให้ดูไว้ก่อนเฉยๆนะ ก็อาจจะปิดไม่มิดเท่าไหร่แต่ก็นี่ ได้อยู่ ปิดเอาไว้อย่างนี้ ก็พอได้ นี่ไงมันก็จะประมาณนี้ <laughs> ได้ประมาณนี้ ส่วนอีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็นหน้ากากนะ หน้ากากอันนี้เราต้อง อันนี้มันเป็นพลาสติก อันนี้ซื้อมาได้แต่ว่าก็จะแพงหน่อยก็คือ300กว่าบาท เราซื้อสีอะคริลิกมา เอามาทาเป็นสีขาว แนะนำว่าถ้าเราจะสมมติว่าเราจะทาอะไรก็ตามที่เป็นพลาสติก แนะนำว่าเป็นสีอะคริลิก แล้วเวลาสมมติว่าเราเบื่อหรือเราอยากเปลี่ยนสีเนี่ย มันจะลอกง่ายมาก จริงๆ มันจะลอกง่าย แต่ว่าบางทีเวลาเราลอกเราต้องระวังหน่อย เพราะว่าบางทีถ้าลอกไปแล้วแบบไอ้สีเนื้อมันน่ะติด เราก็ต้องค่อยๆขูดออก เพราะว่าไม่งั้นสีที่เป็นจริงๆของพลาสติกมันจะถลอกแล้วของมันจะไม่สวย มันจะมาเสียหายเยอะมาก ฉะนั้นไม่แนะนำว่าให้แบบขูดแรงๆอ่ะ ให้แบบว่าค่อยๆลอกออกทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันจะออกมาเองหมดเลย เชื่อสิเพราะว่าสีพลาสติกที่เขาหลอมมากับสีอันนี้สีอะคริลิกที่เราเอาไป paint เนี่ยมันจะแบบคนละเนื้อกันอยู่แล้ว แค่มันป้องกันอะไรนะน้ำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะใหญ่ๆๆอะ <laughs> อันนึง เอาจริงๆใส่หน้ากากนี้ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็อาจจะ นิดนึง <laughs> โอเค ก็ ถึงไหนนะ ลืม มีความจำสั้นอยู่ ก็คือสีมันจะอะไรเขาเรียกว่าไงนะ มันพลาสติกอะสีข้างในเนื้อมันจะไม่ถลอก ถลอกถ้าเราขูดแรงก็เอาไปว่าประมาณนั้นก็แล้วกันครับผม ลืมง่ายๆนะส่วนถามว่าในคืนนี้จะทำไหมก็คือ อาจจะยังไม่ทำเพราะว่าเชื่อเพราะว่าตอนนี้คือจะเที่ยงคืนแล้วก็คือเพิ่งมาอัดคลิป คือโคตรขี้เกียจ เพราะก่อนหน้านี้ไปอันนี้ติดเกมอยู่ <laughs> แล้วเราจะบอกความจริงเขาทำไม ว้า โอเคส่วนตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่ายังไงนะเป็นเหมือนแบบกระจกมองอย่างนี้ใช่ไหมก็คือว่าถ้าถามว่าเราอยาก modify ให้เก่งขึ้น ช่องนี้แนะนำว่าให้เราเนี่ยซื้อเป็น แว่นประมาณ ตัวอย่างอ๋ออยู่นี่ คือแว่นประมาณนี้ นี่แว่นไซส์เลนหรือว่าประมาณนี้ซึ่งเราจำไม่ได้ว่ามันเลนประมาณไหนแต่ว่าแนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ เราจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะติดเฟรมกัน ของไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เวลาเอามาอัดคลิปด้นสดหมดเลยจริงๆด้นสดหมดเลย อ่ะเดี๋ยวติดให้ดูข้างหนึ่งก่อน ฉันจะฆ่าแกถ้าแกไม่เข้าไป โอเค ก็คือแนะนำว่าซื้อนี่เป็นนี่เลนสีประมาณนี้ครับ ไม่ใช่เลนสีสิเลนแว่นประมาณนี้มันจะเป็นแว่นกันแดดหรือแว่นอะไรก็ตามเป็นประมาณนี้ก็คือให้เราเนี่ยแกะเวลาแกะนะครับอย่าไปแบบว่าทุบหรือออกอะไรนะเราให้เราดันแว่น ออกมา เราแต่ว่าอย่าดันแบบว่าค่อยๆดันนะอย่าดันแรงเพราะว่าถ้าดันแรงแล้วมันจะอันนี้แว่นหนึ่งเลยคือแว่นแตกสองก็คืออีเลนแว่นจะพัง จริงๆแล้วก็ เราก็ต้องดูขนาดหน้ากากดีๆแล้วก็ของเลนนี้ด้วยนะแล้วเวลาจับนี่ก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเช็ดก่อนค่อยใส่แต่ว่าเราจะขี้เกียจไว้ก่อนนะก็คือเนี่ยมันจะพอดีกับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันจะพอดีกับหน้าพอดีอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ที่ว่าเราชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลนสีแบบไหน ชอบหน้ากากแบบมันเข้ากับสีหน้ากากยังไงนะ นี่แต่ว่าเวลาติดก็ต้องแบบค่อยๆเช็คดูดีๆว่ามันทันหล่นจริงๆหรือว่าเราจะติดข้างในก็ได้นี่ มันก็จะพอดีเหมือนเนี่ยมันก็จะพอดีเหมือนกัน แต่ว่าก็อาจจะมีความเคืองเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่ ติดข้างนอกอย่างนี้ ติดข้างนอกอย่างนี้ หรือติดข้างในอย่างนี้ก็ได้ครับผม แล้วแต่นะ ที่หมายถึง แต่ว่าอันนี้ยังไม่ระบาย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าจะค่ำเกินไปก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ก็แล้วกัน โอเค ก็ เดี๋ยวคืนนี้ต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน <laughs> ไม่ใช่สิ เอาไว้เจอกันตอนเช้า ตอนบ่าย ตอนไหนก็ไม่จำไม่ได้ ไม่รู้จะทำตอนไหน โอเค เอาเป็นว่า เอาไว้เจอกันตอนเช้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ขอไปนอนแล้วครับ บ๊ายบาย ตัดภาพไป ปู้
มันดูเป็นยังไงอะ คือตอนแรกนึกว่ามันเป็นสีขาวที่ไหนได้ออกมาเป็นอันเนี้ย สีเงินใช่ไหม ออกมาเป็นสีเงินซะงั้นอะ แต่ก็เท่ดี แล้วก็ขนนกยังไม่ได้ติดเลย ยังไม่ได้ติดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยติดทีหลังกันแล้วกันนะ แต่ว่าก็ เท่ดี จริงๆติดขนนกหรือไม่ติด ติดหรือไม่ติด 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 <laughs> โอเค ก็น่าจะมีในคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม โอเค งั้นก็ถึงเวลาละ งั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ เอ้ย ไม่ใช่ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ <laughs> เอาใหม่นะ 3 2 1 ก็ถ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อีตาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย